คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน อาจมีคำหยาบไม่สุภาพ ต้องขออภัยด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ จากทีมงานแจ๋วฟิชชิ่ง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท พระแท่นท่ามะกาครับการครับ วันนี้เรามีหมายบ่อ ทีมงานเมาละมุนครับจันโนต นี่มือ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 เพชรฆาตจันปอง
จะได้ตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปดูกัน
เอ้ย รู้เรื่องกระเบื้องแตกลูกชายมันเคยพูดไว้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศ บ่อสวย บรรยากาศได้
เนี่ยที่ที่ที่ว่ากิน ปลาอะไร
ตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ดึงแรงงี้น่ายี่สกวะ
ไม่วิ่งไม่วิ่งปลา
มาแล้วครับตัวแรก
เต็มหน้าเต็มตา
ขึ้นมาแล้วครับ
ขอดูหน่อย
ขอขึ้นดูหน้าดูตาหน่อย ดึงซะแรงเลย
เป็นปลาตะเพียน ตะเพียนแน่
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย วิ่งอยู่ ยี่สกครับ
ตกไข่ ตกไข่ ยี่สกไข่ยี่สกไข่
ใสสวย
ครับวางเบ็ดวาง
เมื่อวานเขาได้รุ่นนี้
กิน
มาครับตัวที่สาม ครับมีตัว ให้ดูบรรยากาศยามเย็นครับ ของทีมงานแจวฟิชชิ่งครับ ยังไม่ถอยครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูกระชัง มีหมาเป็นเพื่อนสี่ตัว
ก๊อฟซื้อกล่องนั้นให้กูด้วยนะ
ฮะ
กล่องนั้นน่ะกูอะ
เอา ตัวนี้ลอยแล้วอ่ะ
ยังยังหายใจอยู่ครับ มันยังดิ้นอยู่เมื่อกี้นี่